สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่บทเรียนที่ 2 โดยบทเรียนในวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆ วิเคราะห์ความต้องการทางการตลาด หรือที่เรารู้จักกันก็คือ Niche Marketing นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูความหมายของคำว่า Niche Marketing กันนะครับ Niche Marketing คืออะไร Niche Marketing นะครับ ก็คือความต้องการทางการตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือส่วนหนึ่งของตลาดที่สามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่แน่นอนได้ ก่อนที่เพื่อนๆจะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือนักธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะต้องวิเคราะห์ความต้องการทางการตลาดก่อนเสมอ เพื่อให้เพื่อนๆทำการตลาดได้อย่างตรงจุดและถูกต้องครับ การวิเคราะห์ Niche Marketing ดีอย่างไร เรามาดูนะครับในข้อดีของการวิเคราะห์ Niche Marketing การวิเคราะห์ความต้องการทางการตลาดก่อนนั้นนะครับ จะช่วยทำให้เพื่อนๆรู้ถึงปัญหา รู้ถึงความต้องการของคนกลุ่มนั้นๆ ที่เพื่อนๆต้องการจะทำการตลาดด้วย และเพื่อนๆจะได้นำเสนอในสิ่งที่เขาต้องการ หรือวิธีการแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างตรงจุดครับ แล้วถ้าเกิดว่าไม่วิเคราะห์ Niche Marketing ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดว่าเราไม่วิเคราะห์ Niche Marketing นะครับ มันก็จะเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่จะทำให้เพื่อนๆล้มเหลว แล้วก็สาเหตุนี้นะครับ ก็เป็นสาเหตุหลักๆ อีกสาเหตุหนึ่งเลยที่นำให้นักธุรกิจเครือข่าย แทบจะทุกคนล้มเหลวครับ เพราะว่าเพื่อนๆเองนั้นไม่สามารถทำการตลาดได้กับคนทุกกลุ่มครับ เพราะมันจะทำให้เพื่อนๆเองนั้นเสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เนื่องจากเพื่อนๆอาจจะไปทำการตลาดกับกลุ่มคนที่เขาไม่ต้องการสินค้า หรือบริการของเพื่อนๆจริงๆก็เป็นได้ครับ ผมยกตัวอย่างถ้าวันนี้เพื่อนๆขายของเล่นเด็ก แสดงว่า Niche Marketing ของเพื่อนๆควรจะเป็นกลุ่มเด็กเล็กถูกไหมครับ แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆทำการตลาดกับคนทุกกลุ่มทุกเพศทุกวัย มันก็จะทำให้เพื่อนๆเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลา เพราะฉะนั้นนะครับ เราควรจะวิเคราะห์ Niche Marketing ก่อนจะออกไปทำการตลาดจริงๆครับ เรามาดู Niche Marketing ที่เพื่อนๆควรจะโฟกัสในธุรกิจออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายที่เพื่อนๆทำนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 5 กลุ่มหลักๆ ดังนี้ 1. กลุ่มคนที่ไม่รู้จักงานออนไลน์ ไม่รู้จักธุรกิจเครือข่ายมาก่อนเลย 2. กลุ่มคนที่มีความสนใจและกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับงานออนไลน์หรือธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้ว แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจกับธุรกิจไหน 3. กลุ่มคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายหรืองานออนไลน์มาก่อนแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม อาจจะล้มเหลวแล้วเลิกทำหรืออาจจะไม่ได้ล้มเหลวแต่เลิกทำเพราะว่ามีเหตุผล อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ 4. กลุ่มคนที่กำลังทำอยู่แต่กำลังหาตัวที่ใช่หรือวิธีการที่ใช่ 5. กลุ่มคนที่สำเร็จในระดับหนึ่งแล้วแต่กำลังมองหาช่องทางอื่นเพิ่ม คือกลุ่มคนที่เรียกว่าแม่ทีมหรือว่ากลุ่มคนที่ทำธุรกิจสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วมีรายได้อยู่ตัวแล้วและกำลังมองหาช่องทางในการสร้างรายได้อื่นเพิ่มนะครับ เรามาดูข้อดีและข้อเสียของคนแต่ละกลุ่มกันนะครับ ข้อดีและข้อเสียของคนกลุ่มที่1นะครับ ข้อดีของคนกลุ่มนี้นะครับคือชวนมาทำธุรกิจง่ายเพราะคนกลุ่มนี้นะครับเข้ามาเพราะต้องการหารายได้เสริมหรืออาชีพเสริม เพื่อเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งจากงานประจำ ข้อเสียของคนกลุ่มนี้ก็คือไม่มีทักษะในการทำธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจออนไลน์มาก่อนเลย ข้อดีและข้อเสียของคนกลุ่มที่2นะครับ ข้อดีของคนกลุ่มนี้ก็จะคล้ายๆกับคนกลุ่มแรก คือสามารถชวนมาทำธุรกิจได้ง่ายแต่ข้อดีที่ผมชอบคนกลุ่มนี้เลยก็คือ เขามักจะหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเรามาก่อนแล้วและพร้อมที่จะสมัครกับเราเลย ก็คือเขาไปค้นหาข้อมูลธุรกิจเราอาจจะจากใน Google หรือจากใน YouTube นะครับ ศึกษาข้อมูลทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ผลิตภัณฑ์บริษัทแผนการตลาดมาถึงก็อาจจะติดต่อมาขอสมัครเลย แต่ข้อเสียหลักๆของคนกลุ่มนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับคนกลุ่มแรกเลยก็คือยังไม่มีทักษะในการทำงานมาก่อน หรือยังต้องปรับทัศนคติแห่งความสำเร็จอีกยกใหญ่เลยนะครับ ข้อดีและข้อเสียของคนกลุ่มที่3นะครับ ข้อดีของคนกลุ่มนี้คือมีทักษะในการทำงานมาก่อนเพื่อนอาจจะไม่ต้องสอนงานอะไรเขามากเพราะเขามีพื้นฐานในการทำงานอยู่แล้ว ข้อเสียของคนกลุ่มนี้นะครับก็คือพื้นฐานที่เขามีอาจจะไม่มากเพียงพอเพราะมันยังเป็นพื้นฐานที่ทำให้เขาล้มเหลวอยู่และคนกลุ่มนี้ชวนยากครับ เพราะเขามีบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในใจเนื่องจากอาจจะเคยล้มเหลวกับธุรกิจประเภทนี้มาก่อน ข้อดีและข้อเสียของคนกลุ่มที่4นะครับ ข้อดีของคนกลุ่มนี้ก็คือคนกลุ่มนี้จะเริ่มเป็นคนกลุ่มที่มีความเป็นผู้นำในตัวเองอยู่แล้ว และทำงานพื้นฐานเป็นในระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆได้คนกลุ่มนี้มาเป็น downline นะครับ เพื่อนๆก็เพียงแค่มาแนะนำแนวทางในการทำงานให้เขานิดหน่อยเท่านั้นเอง ข้อเสียหลักๆของคนกลุ่มนี้นะครับคือเขายังต้องการวิธีการที่ใช่ ในการทำงานหรือระบบ ที่ดีกว่าหรือ work กว่าที่เขาเป็นอยู่ครับ แต่ถ้าวิธีการที่เพื่อนๆสอนเขายังไม่ใช่วิธีการที่ work สำหรับเขา เขาก็พร้อมที่จะย้ายไปทำธุรกิจตัวอื่นเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเจอวิธีการที่ใช่ หรือระบบที่ใช่สำหรับเขาครับ เรามาดูคนกลุ่มสุดท้ายนะครับ ก็คือคนกลุ่มที่ 5 ข้อดีและข้อเสียของคนกลุ่มนี้นะครับ ข้อดีก็คือไม่ต้องสอนอะไรคนกลุ่มนี้เลย เพราะเขาจะจัดการเองหมดทุกอย่าง จริงๆผมเรียกคนกลุ่มนี้ว่าแม่ทีมครับ เพื่อนๆจะทำหน้าที่อย่างเดียวก็คือคอยทำหน้าที่ให้คำปรึกษาเขาเท่านั้นเอง แต่ข้อเสียหลักๆของคนกลุ่มนี้นะครับ ก็คือเป็นคนกลุ่มที่สปอนเซอร์ยากที่สุดในคน 5 กลุ่มครับ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะสปอนเซอร์คนกลุ่มนี้มาเป็น downline นะครับ เพื่อนๆจะต้องตกลงผลประโยชน์กับเขาให้ชัดเจน หรือแบ่งผลประโยชน์กันให้ลงตัวครับ วันนี้นะครับผมมีเวิร์กช็อปมาให้เพื่อนๆทำด้วยกัน 3 ข้อครับ 1 เลยนะครับ หยิบกระดาษขึ้นมาคนละ 1 แผ่นครับ และเขียนกลุ่มคนที่เราเลือกที่จะทำการตลาดลงไปคนละ 1 กลุ่มครับ ว่าเพื่อนๆอยากจะทำการตลาดกับคนกลุ่มไหน 2 นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆวิเคราะห์ถึงปัญหาที่คนกลุ่มนั้นกำลังประสบพบเจอ และเขียนลงไปในกระดาษอย่างละเอียดครับ ว่าเขามีปัญหาอะไรบ้าง เขียนลงไปอย่างละเอียดเลยครับ 3 นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเขียนวิธีหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้กับคนกลุ่มนั้นๆครับ โดยวิธีหรือแนวทางในการแก้ไขปัญหาให้คนกลุ่มนั้นๆนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองนึกครับ ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นคนกลุ่มนี้ เพื่อนๆจะหาวิธีการแก้ไขปัญหาให้เขาได้อย่างไร เขียนลงไปในกระดาษอย่างละเอียดเลยครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องส่งผม ให้เก็บกระดาษแผ่นนี้ไว้ เพราะมันจะต้องใช้ในวิดีโอถัดไปครับ ก่อนจบบทเรียนในวันนี้นะครับ ผมขอฝากข้อคิดดีๆไว้ 3 ข้อนะครับ 1. ถ้าวันนี้เพื่อนๆไม่ลองกางปีกบิน แล้วจะรู้ได้ไงว่าเราบินสูงได้แค่ไหนครับ 2. ในโลกนี้ไม่มีใครเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ มีแต่เกิดมาพร้อมกับพรแสวงจำเอาไว้ครับ 3. อย่ารอเวลา เพราะเวลาไม่เคยรอใคร ให้ลงมือทำมันทันที เดี๋ยวนี้เลยครับ แล้วพบกันในบทเรียนถัดไปครับ สวัสดีครับ